หน่อยกังวลนำ เพราะว่าตอนนี้แม่หน่อยบ่ทันได้รู้ผล แม่หน่อยเลยกังวลอยู่นิดนึงจ้ะ
แม่หน่อยเป็นห่วงและกังวลเรื่องน้องอิงเพราะเป็นแบบนี้แม่หน่อยกังวลอะไรเป็นห่วงอะไรเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยเพื่อเป็นกำลังใจลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาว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  <laughs> โอ้ เราจะสังเกตได้ว่าช่วงหลังๆนี้แม่หน่อย ไม่ค่อยได้ไปเดินทางไปกับน้องอิงมากนักนะครับ เลยทำให้แม่หน่อยรู้สึกเป็นห่วงลูกสาวกังวล หลายๆเรื่อง ความเป็นมาของเรื่องนี้เกิดจาก แม่หน่อยเองนะครับไม่ใช่เกิดจากน้องอิง ต้องบอกว่าตอนเข้าวงใหม่ๆแม่หน่อย โอ้โหดูหน้าตาดำ ความเป็นสง่าราศีไม่มีหลังจากเข้าวงได้2 ปีนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยหมายถึง รูปร่างหน้าตาเนาะแล้วก็ แม่หน่อยเดิมทีเป็นโรคเบาหวานกับความดัน นะ อยู่แล้ว พอมาช่วงหลังๆนี่ก็กินดีอยู่ดีก็ทำให้โรคไอ้แบบนี้มันกำเริบได้ง่ายขึ้น ได้ง่ายขึ้น สังเกตได้ว่า 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย แม่หน่อยเดินทางกับลูกสาวเป็น ช่วงๆนะ เป็นช่วงๆไปบ้างไม่ได้ไปบ้าง เกิดจากอาการที่ตัวเองกำเริบออกมาน้ำหนักตอนก่อนมาอยู่วงสาวน้อยเห็นแม่หน่อยพูดไว้ว่า100 กว่าตอนนี้เหลือไม่ถึง100ละ เหลือไม่ถึง100เยอะอยู่นะเยอะอยู่ <laughs> ต้องบอกว่า คนมีบุญนะเป็นแม่ของคนมีบุญ ตัวเองก็ต้องมีบุญเยอะด้วยไม่งั้นเรามันจะรับกันไม่ได้อยู่กันไม่ได้ถ้าบุญบารมีไม่ถึงกัน นะ เรื่องนี้ทำให้ได้ข้อคิดหลายๆหลายๆหลายๆเรื่องเลยลุงเลยอยากจะเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติมนิดหน่อยว่า แม่หน่อยนะเป็นคนมีบุญจริงๆเลยนะครับที่มีลูกสาวเป็นน้องอิงแล้วก็ พอถึงเวลาที่เหมาะสมน้องก็พาปังพาครอบครัวเจริญรุ่งเรือง แบบก้าวกระโดดภายใน 2-3 ปี ก็เหลือเชื่อนะจากบ้าน หลังเล็กตอนนี้ไม่มีแล้วทุบไปแล้วเนาะรื้อไปแล้วคอกวัวรื้อไปแล้ว กลายเป็นบ้านหลังใหม่ เป็นที่จอดรถเป็นที่พักรับแขกอะไรแบบเนี้ย เงินทองไหลมาเทมาเลย แต่ก็ยังว่าละทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยเป็นบุญเป็นกรรมเนาะเดี๋ยวแม่หน่อยเล่าให้ฟังด้วยว่าแม่หน่อยกังวลเรื่องคือประเด็นหลักที่กังวลเท่าที่ลุงดูก็คือเป็นห่วงลูกสาวนะ เป็นห่วงลูกสาวว่าลูกสาวเนี่ย พ่อจริงๆก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะ ก็เหลือแม่หน่อยแล้วก็เหลือญาติอันนี้ใจลึกๆนะอันนี้แม่หน่อยไม่ได้พูดนะแต่แม่หน่อยพูดเรื่องสุขภาพ ว่าเป็นเบาหวานความดันเบาหวานก็คุมได้แล้ว ความดันก็ยังสูงอยู่แต่มีข้อกังวลเรื่องหลักเรื่องใหญ่อีกเรื่องนึงนั่นคือ ใน มดลูกมันมีเนื้องอก แล้วก็ไปผ่าแล้วก็เป็นก้อนติดฉายแสงยิงสีอะไรเงี้ย ทำให้ปวดให้เจ็บ เกรงว่าจะเป็นโรคร้ายแม่หน่อยพูดเองเดี๋ยวดูคลิปแล้วกันเดี๋ยวลุงเอาคลิปให้ดูมันก็ทำให้ แม่หน่อยกังวลแล้วก็ห่วงลูกสาวเป็นใครก็ห่วงเป็นใครก็กังวลลุงก็กังวลนะเป็น <laughs> เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวลุงค่อยเล่าประวัติความเป็นมาเล่าเรื่องข้อกังวลเพิ่มเติมแล้วกัน ว่าเป็นอย่างไรเล่าจากความรู้สึกที่ตัวเองเคยมีข้อกังวลแบบนี้เหมือนกัน นะแต่อย่างไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยเนาะเหตุปัจจัยจริงๆนะที่มีข้อกังวลเหล่านี้นะ แต่ข้อกังวลเนี่ยเห็นไหมโรคต่างๆมันเกิดขึ้นได้ง่ายมาก มันเป็นแล้วมันหายากถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพไม่ดูแลตัวเองมันก็จะเป็นแบบนี้ นะสายตาเราก็เช่นกันนะครับเราไปใช้แว่นตามท้องตลาด ใช้ได้ไหมได้ลุงไม่ได้ว่ามัน ใช้ได้ดีไหมก็ดีประมาณนึงนะมันไม่มีตัวกรองแสงลุงเป็นห่วงอย่างเดียวแหละแว่นตามท้องตลาดทั่วไปไม่มีตัวกรองแสง ใช้ได้มองใสมองแจ๋วแต่เวลาเราดูโทรศัพท์นานๆพฤติกรรมเราเปลี่ยนไปเรามาใช้ สายตาเยอะขึ้นดูโทรศัพท์นานขึ้น แล้วก็แสงมันเข้าตาเยอะขึ้นทำให้ตาเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นต้อเนื้อต้อกระจก เยอะขึ้น เรามีโอกาสทำให้ต้องไปผ่าตัดหลายคนคนสูงอายุหลายคนต้องไปผ่าตัดลอกตา ลุงเจอมาเยอะแล้ว ถ้าเป็นไปได้นะถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรงนะลุงเสนอแนะให้มาใช้แว่นที่มันเป็นตัวกรองแสงสีฟ้าแบบนี้นะ เสนอนะให้มาใช้แบบนี้เปลี่ยนซะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย นะแล้วสายตาเราจะดีนะไม่ต้องไปเสี่ยงกับแว่นตามท้องตลาดแบบนี้ นะครับใครต้องการที่จะดูแลสายตาตัวเอง ที่นี่เลยนะ199ส่ง49 199ส่ง49เปลี่ยนที่เนี่ยนะลองมาเปลี่ยนดู ลุงจะบอกว่า แต่ละวันแต่ละอะไรเงี้ยเรา ต้องดูแลสุขภาพแม่หน่อยเช่นกันนะเดี๋ยวไปฟังแม่หน่อย มีข้อกังวลพูดดีกว่าว่าพูดอะไรอย่างไรแสดงความห่วงใยอย่างไรนะดูครับ
โอ๊ย
เดี๋ยวหาอันนี้หา FC ก่อน
อยู่ไสอะ สวัสดีค่ะ
จ้าอีหลา ทุกคน จ้าแม่มาจากเสลภูมิ
กำลังใจแม่หน่อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ แม่หน่อยไปตรวจมาแล้วจ้ะ หมอเพิ่นท่า ผลวันที่7ท่าฟังผลวันที่7พฤษภาจ้ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ กำลังใจแม่หน่อยสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณค่ะ กำลังใจแม่หน่อย แม่หน่อยงดกินทุเรียนแม่หน่อยบ่ได้กินจ้ะทุเรียน แม่หน่อยงดทุเรียนงดข้าวเหนียวตอนนี้แม่หน่อยบ่ได้กินแล้วจ้ะ
แม่ไม่ได้อยู่โดน นะคะไม่เป็นไรไม่นั่งหรอก
ทุเรียนซื้อมาให้แต่แม่บี พ่อเอก แล้วก็น้อง
ตามมาสั่น ไปใจเพิ่นกลับไปน้ำเดิน จ้ะอยู่เสรภูมิอยู่เสรภูมิ ถ่ายรูปกับพ่อแม่หน่อยดู
บักทุเรียนหลาย
น้อง เออ
ทุเรียนหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าแม่หน่อยบ่ได้กิน
ถ่ายรูปกับแม่
ตอนนี้ที่ไปตรวจความดันแม่หน่อยก็ยังสูงอยู่ค่ะ แล้วก็มี
เอาถ่ายกับพ่อแม่พ่อแม่เขาจะรีบกลับ
น้ำตาลก็ลด
จ้ะ
ค่าไตรกลีเซอไรด์ก็ลด แต่ว่า
ความมั่งคั่งมีความค่าไม่เป็นไรค่ะ
แม่หน่อยมีปัญหาอยู่ตรง
จากเจอวันนี้มาทักทายจาก
เพิ่นย้านเป็นมะเร็งปากมดลูกค่ะจ้ะ
เสรภูมิ
ก็เลยได้ไปตรวจเบิ่งเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เนี่ยกับพ่อนั้นได้ขายที่ได้
ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณในความห่วงใยของพ่อแม่ FC ทุกคน
ขายได้สองล้าน อันนี้ยามาจับเท่านั้นล่ะ
ต้มใบผักอีเลิศกินเด้อแม่หน่อย
ละเอียดอยู่เสรภูมิ อยู่สายพอกันไปเบิด
เจาะน้ำตาลทุกมื้อมันสิคุมได้
มันเป็นตัวย่องกับโตคักๆนี่ล่ะ
มักเสื้อสีม่วงแต่พี่เต้ยบ่ตอบ
จ้าขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวย
ทักมาหาแม่หน่อยได้จ้า
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
เรื่องเสื้อเดี๋ยวแม่หน่อยจะส่งต่อพี่เต้ยให้
รวย พวกแม่ก็รวยด้วยนะคะขอให้โชคดี
เป็นกำลัง
จ้า
คุณค่ะ
จ้าจ้าจ้า พุทธกจะขอจ้าจ้าจ้านั่นนั่งหน่อยเด้อสาธุสาธุขอให้เจริญขอให้มั่งคั่งร่ำรวยพ่อแม่อ่อนซ้อนน้ำภาคภูมิใจน้ำเบามากับปูสวง
ค่ะ ค่ะ จ้าแม่ขอบคุณหลายๆจ้า
พ่อแม่ไปปู่สวงก็คือนั้นเด้อ
ค่ะ
ยุเสรภูมิ มีกับผู้ช่วยทำงาน
<laughs> ไปบ่จ้ามื้อแลง
จ้าฮะ ไปบ่มือแรง ยุเสรภูมิพ่อแม่กลับแล้ว อยากมาแวะมาบ่เห็นกะสิมาเห็นบ้านซื่อ
อ๋อ แม่เบิ่งซะก่อนจั่งกลับจ้าแม่
อยากมาเดี๋ยวบางเฮียนซื่อ
แม่เบิ่งซะก่อนจั่งกลับ
จ้าขอให้โชคดีนะคะร่ำรวยมั่งคั่งรวยรวยค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยจ้า
<laughs> บ่ได้กินทุเรียนแล้ว <laughs>
แม่หน่อยบ่ได้กินจ้ะทุเรียนมีอยู่จ้ะตอนนี้สองหน่วย แต่ว่าแม่หน่อยบ่ได้กิน แม่หน่อยงดทุเรียนแต่โดนแล้วจ้ะ งดทุเรียน งดของมัน งดของหวาน งด ข้าวเหนียว แม่หน่อยตอนนี้กำลัง ดี เบาหวานแม่หน่อย98จ้ะตอนนี้ จาก180เหลือ98
แม่กินบ่ได้แล้วล่ะกินให้
บ่ได้มันสิอ้วน ฮะ 80มันจั่งสิปกติ น้ำตาล
เป็นไปเบิดเด้อหลอกฮอดตีนเลยบัดนี้
หายไวๆเด้อครับแม่หน่อย ขอบคุณหลายๆจ้า แม่หน่อยก็บ่อยากเป็น แม่หน่อยอยากเซาอยากส่วง แม่หน่อยกังวลนำ เพราะว่าตอนนี้แม่หน่อยบ่ทันได้รู้ผล แม่หน่อยเลยกังวลอยู่นิดหนึ่งจ้ะ
อ้าวพ่อสุก
เต้าหนวดทานข้าวหรือยัง คนร้อยเอ็ดมาอีกแล้วเหรอ เพิ่นมาเยี่ยมจ้า เพิ่นมาจากเสลภูมิบ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นมาหา หายไวๆ กำลังใจจากฟินแลนด์ ขอบพระคุณหลายๆ จ้า หมานรถแห่ รถแห่คันใด
รถแห่คันเขียว
อันที่อันแห่พระนั่นบ่ ทะเบียนหยัง
83 อีหยัง 127 เนี่ยสักอย่างนี่
บ่
712
สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า
นะ น่าห่วง น่ากังวลจริงไหมล่ะ ถ้าเป็นโน่นนี่นั่นขึ้นมาอย่างฉับพลันทันทีเนี่ย คนมันจะเศร้าสร้อย มันจะไม่มีพลังในการสู้ชีวิต ถ้าใครมีสมาธิมีสติดีๆ ก็จะสู้ได้ไปได้ไปรอด ขอให้แม่หน่อยสุขภาพแข็งแรงเนาะ คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs>